สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานไฟล์ รายงานคำนวณค่าเสื่อมราคาของหน่วยงานลูกนะคะ ซึ่งไฟล์นี้ก็ต่อยอดมาจากไฟล์รายงานคำนวณค่าเสื่อมราคาของกรมนะคะ ก็จะมีเพิ่มเติม ในส่วนของการตรวจสอบอายุการใช้งานนะคะ การวิเคราะห์ใบผ่าน การจัดทำใบผ่านอัตโนมัติที่รับโอนสินทรัพย์จากแม่ ใบผ่านรายการปรับปรุงค่าเสื่อมราคาประจำปีนะคะ แล้วก็แบบสท แบบสรุป แล้วก็สท1 2 3นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อท่านเปิดไฟล์งานออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่ชีตตรวจสอบอายุการใช้งานที่นี่นะคะ จากนั้นนะคะให้เอาประกาศ อายุการใช้งานของ หน่วยงานนะคะ มาใส่ที่คอลัมน์ B ที่นี่นะคะ ช่องสีขาวนะคะ ก็ดูตามประเภท ซึ่งจะแยกตามผังบัญชีนะคะ ท่านก็เอาตัวเลขมาใส่ที่คอลัมน์ B ที่นี่นะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อท่านเอาข้อมูลมาใส่ที่ชีต คำนวณที่นี่นะคะ ช่องอายุการใช้งานก็จะลิงก์มานะคะ หาก อายุการใช้งานถูกต้อง ตรงกับ ประกาศของหน่วยงานนะคะ ในช่อง D ผลการตรวจสอบนะคะ ก็จะเป็นช่องว่างๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ตรง หรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะ ก็จะขึ้นว่าโปรดตรวจสอบ ข้อมูลที่นี่นะคะ ถ้าตัวไหนไม่มีอายุการใช้งานก็ไม่ต้องใส่นะคะ มันก็จะขึ้นโปรดตรวจสอบข้อมูล แต่ถ้า สมมุติว่า อาคารเพื่อ การพักอาศัยเนี่ยเรากำหนดไว้ที่ 10 ปี แต่อายุการใช้งานที่แม่ยกสินทรัพย์ ตามรายละเอียดมาให้มี 5 ปีอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นว่าโปรดตรวจสอบข้อมูลนะคะ เราก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลดูว่ารายการที่แม่ยกมาให้ตัวอายุการใช้งานตัวเนี้ยว่ามันถูกต้องหรือว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ในส่วนของการกรอกข้อมูลนะคะ ให้ท่านกรอกข้อมูล 2 ช่องนี้นะคะ ก็คือ ช่อง ชีตคำนวณกับไม่คำนวณนะคะ ตัวชีตคำนวณตัวนี้นะคะ อย่างแรกก็ให้มาใส่ชื่อของหน่วยงานนะคะ ที่คอลัมน์ C ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อของท่านนะคะ หรือใส่ที่ ฟังก์ชันด้านบนตรงนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วข้อมูลก็จะลิงก์ไปทุกชีตนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะลิงก์มาสท ที่นี่ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาใส่ที่ตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อย ทีนี้ในชีตคำนวณนะคะ ท่านก็จะต้องเอาข้อมูลมาใส่ ตั้งแต่คอลัมน์ D นะคะ ในส่วนของรหัสสินทรัพย์ ชนิดของสินทรัพย์นะคะ เลือกจาก list มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ รายการสินทรัพย์เป็นชื่ออะไร หน่วยนับเป็นอะไร วันที่ได้มาของสินทรัพย์ อายุการใช้งาน เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะลิงก์มาที่นี่ให้ มูลค่าสินทรัพย์ที่แม่โอนมาให้ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ซึ่งในชีตคำนวณเนี่ย จะใส่เฉพาะรายการที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ตามหนังสือว567 ตรงช่องชนิดของสินทรัพย์ที่นี่นะคะ เลือกจาก list ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าท่านทำข้อมูล ทำแบบฟอร์ม แบบทะเบียนคุมทรัพย์สินของท่านไว้แล้วนะคะ ก็สามารถคัดลอกข้อมูลมาวางที่นี่ได้นะคะ ซึ่งข้อมูลที่เอามากรอกก็จะเป็นข้อมูล ตามรายงานการรับโอนสินทรัพย์ของแม่นะคะ ตัวนี้จะทำใส่เป็นตัวอย่างไว้ให้นะคะ เอามาจากที่นี่ รายการที่จะเอาไปใส่ในชีตคำนวณก็คือรายการที่ แม่โอนมาให้ตรงช่องหมายเหตุ ตรงนี้จะมีคำว่า บันทึกบัญชี ที่นี่นะคะ จะมีคำว่าบันทึกบัญชีรายการพวกนี้แหละค่ะ ที่จะเอามาใส่ที่ชีตคำนวณ ส่วนรายการที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์การคำนวณราคา หรือหมดอายุการใช้งานโดยสภาพแล้ว ตัวนี้เราจะเอาไปใส่ที่ชีตไม่คำนวณนะคะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบมูลค่าของสินทรัพย์กับค่าเสื่อมราคาสะสมที่ยกมานะคะ ว่าที่แม่ คำนวณค่าเสื่อมราคาสะสมมาให้นั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ซึ่ง การคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสมที่ยกมาก่อนปี 64 เราก็จะมาดูที่ชีตคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสมยกมาก่อนปี 64 ที่นี่นะคะ ตัวนี้ลิงก์ไว้ให้แล้วเห็นไหมคะ ถ้ารายการไหนที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ตรงกับที่แม่โอนมาให้เนี่ย ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ มาดูกรณี ในชีตคำนวณนะคะ ถ้าหากว่าเลื่อนไปทางขวา อันนี้เป็นยกเป็น case study ให้นะคะ ก็จะมีสมมุติว่ามีอยู่ 3 รายการ ก็คืออาคารเพื่อประโยชน์อื่น ได้มาวันที่ 11 เดือน 5 ปี 58 อายุการใช้งาน 30 ปี ครุภัณฑ์การศึกษานะคะ ได้มาวันที่ 8 เดือน 5 ปี 63 อายุการใช้งาน 4 ปี มูลค่าตามนี้ แล้วก็ ครุภัณฑ์การศึกษาเหมือนกันนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติเป็น DLTV เหมือนกัน ได้มาปี 60 อายุการใช้งาน 4 ปี จะหมดอายุในวันที่ 15 เดือน 10 ปี 64 นะคะ หมดอายุ 15 เดือน 10 ปี 64 ถ้าเป็นกรณีสินทรัพย์ที่ได้มาภายในวันที่ 15 ตุลานะคะ ซึ่งได้มาก่อนปี 64 รายการนี้ อย่างเช่นรายการนี้นะคะ อายุการใช้งานมันจะถูกตัดณวันที่ 30 กันยา 64 นะคะ เนื่องจากว่าก่อนปี 64 เนี่ย เราคำนวณค่าเสื่อมราคาเป็นจำนวนเดือน ได้มาภายในวันที่ 15 เนี่ย จะตัดเป็น 1 เดือน ได้มาหลังวันที่ 15 เราจะปัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ตัวนี้ถูกคำนวณค่าเสื่อมราคามาล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นณวันสิ้นเดือนกันยา 64 มูลค่ามันจะต้องเท่ากับ 1 บาท ตัวนี้ก็ทำสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ รายการนี้ มูลค่าก็จะเท่ากับ 1 บาท ถึงแม้ว่ามันจะหมดภายในวันที่ 15 ตุลา 64 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 65 นะคะ แต่ค่าเสื่อมราคานะมันถูกคำนวณไปก่อนหน้านี้แล้ว มูลค่าณ 30 กันยา 64 ก็เลยเป็น 1 บาทนะคะ ทีนี้มาตรวจสอบดูว่าค่าเสื่อมราคาสะสมที่ยกมาถูกไหม ช่องนี้นะคะ เราก็เลื่อนมาดูด้านขวามือนะคะ ช่องที่ 11 ตรงนี้นะคะ จะเป็นการคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสมก่อนปี 64 ที่ถูกต้องจากการคำนวณมือนะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น รายการนี้ที่ยกมาจากแม่นะคะ ช่องผลต่างช่อง 12 นะคะ จะต้องเป็น 0 หรือถ้าติดลบเศษเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิน 0.0102 อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ทีนี้เราต้องดูหน่วยตรวจของเราด้วยนะคะว่าเขายอมหรือเปล่า ถ้าไม่ยอมเราก็ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ รายการไหนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยในช่อง 13 เนี่ยก็จะโชว์รหัสสินทรัพย์ที่จะต้องปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมยกมาให้นะคะ รายการที่ 2 เห็นไหมคะว่าค่าเสื่อมที่แม่ยกมาให้เนี่ย 2,558 บาท แต่เราคำนวณมือแล้วปรากฏว่ามันคือ 3,197 บาท 91 สตางค์เนี่ยนี่คือยอดผลต่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปรุงให้ถูกต้อง ถ้ายังไม่ปิดขั้นต้นก็แจ้งหน่วยงานแม่ไปนะคะ แม่ก็จะดำเนินการปรับปรุงแล้วก็โอนสินทรัพย์มาให้เราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามยอดที่ถูกต้อง รายการนี้ก็เช่นกัน ตรวจสอบแล้วถูกต้องนะคะ เห็นไหม ถ้ารายการไหนถูกต้อง ช่องผลต่างช่องนี้จะเป็น0นะคะ สมมุติว่าตรวจสอบแล้วเอาไปให้แม่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว แม่แก้ไขมาให้ถูกต้องแล้วนะคะ ยอดที่ถูกต้องก็จะเป็นยอดตามนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะมาดำเนินการจัดทำใบผ่านรายการที่รับโอนสินทรัพย์มาจากแม่ ตัวนี้นะคะ ก็ไปที่ชีตวิเคราะห์ใบผ่านที่นี่นะคะ ก็จะวิเคราะห์รายการให้ว่าเราจะต้องทำใบผ่านที่รับโอนจากแม่นะเดบิตเครดิตอะไร แล้วก็จะทำใบผ่านค่าเสื่อมประจำปี จะต้องเดบิตเครดิตอะไรนะคะสำคัญเลยก็คือที่ชื่อบัญชีนะคะ กรณีเป็นโรงเรียนและสพดเนี่ยก็จะต้องมาใส่ผลต่างที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ ยอดด้านเดบิตเครดิตก็จะต้องตรงกันนะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่าง ซึ่งทำตัวเลขไว้ให้แล้วนะคะ ว่าจะต้องใส่เท่าไหร่ลบข้อมูลก่อน ลบออกเสร็จแล้วก็มาดูผลต่างนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนหรือสพดนะคะ ก็จะคัดลอกไป ถ้าเป็นกิจการประปาก็จะเข้าเงินสะสมและก็จะเข้าเงินสะสมนะคะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะอัดยอดด้านเดบิตเครดิตก็จะต้องตรงกันแบบนี้ เมื่อวิเคราะห์ใบผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราจะพิมพ์ใบผ่านเราก็ไปที่ชีตใบผ่านรับโอนจากแม่ที่นี่นะคะ มาใส่เลขที่ใบผ่าน รายการนี้ทำในงบทดลองภายในเดือนกันยายนนะคะ วันที่ก็เหมือนเดิม ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนได้นะคะ พิมพ์เข้าไปเองนะคะ ตรงนี้สามารถพิมพ์เข้าไปเองได้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กกรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออกที่นี่นะคะ ก็จะออกใบผ่านให้เดบิตเครดิตท่านก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ใส่ชื่อ ผู้จัดทำแล้วก็ใส่ชื่อใส่ตำแหน่งผู้อนุมัติไปให้เรียบร้อย เลื่อนมาทางขวานิดหนึ่ง คอลัมน์นี้แหละค่ะที่จะต้องคัดลอกไปที่ไฟล์บัญชี Excel ของเราที่รายงานการบันทึกบัญชีนะคะ เมื่อปิดงบเดือนกันยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะต้อง ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาประจำปีนะคะ เราก็มาที่ชีตใบผ่านปรับปรุงค่าเสื่อมราคาประจำปีก็มาใส่เลขที่ใบผ่าน รันเลขที่ใบผ่านต่อจากใบผ่านที่แล้ว วันที่ก็จะเป็นวันที่30กันยายนนะคะเราก็มา กรองติ๊กคำว่าว่างออกแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นการคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีที่เราจะต้องบันทึกบัญชีนะคะเราก็มาเปลี่ยนชื่อ ผู้จัดทำผู้อนุมัตินะคะเสร็จแล้วเราก็ เลื่อนมาทางขวาแล้วก็มา คัดลอก ที่นี่นะคะไปวางที่ไฟล์บัญชีที่รายการบันทึกบัญชี ของ งบทดลองปรับปรุงก่อนปิดบัญชีนะคะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้มาดูในส่วนของสท.เราก็มาเลือกที่ชี้สท.ที่นี่ ใส่ชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะคะ ข้อมูลที่นี่นะคะส่วนใหญ่ของหน่วยงานลูกก็จะมีไม่เยอะนะคะ ช่องไหนที่ให้กรอกเองก็ท่านจะต้องมากรอกเองนะคะรายละเอียด ช่อง D กับช่อง E 2 ช่องนี้นะคะกรณีที่ท่านมีอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะแยกเป็นประเภทที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างอื่นๆนะคะก็มาใส่รายละเอียด 2 ช่องนี้นะคะ ก็จะบอกให้กรอกเองที่นี่นะคะดูนิดหนึ่งเนาะ ส่วนยอดรวมเนี่ยรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปแตะนะคะ ท่านจะพิมพ์แบบสท.ท่านก็มาติ๊ก กรอง แสดงติ๊กคำว่าว่างออกกดตกลงก็จัดหน้าแล้วก็สั่งพิมพ์ไปได้เลยนะคะหากว่ายอดถูกต้องนะคะช่องด้านล่างช่องนี้นะคะตรงนี้จะใส่สูตรไว้ ถ้ามันมีผลต่างเนี่ย มันก็จะขึ้นให้นะคะ ด้านล่างผู้จัดทำ หัวหน้าหน่วยงานคลังหรือหัวหน้าของสถานศึกษา แล้วก็ผู้บริหารก็มาใส่ให้เรียบร้อยช่องไหนไม่เอาก็ลบทิ้งได้นะคะลบทิ้งได้สท.1ก็เหมือนกันนะคะที่สท.1เวลาที่จะเลือก รายการต่างๆนะคะ ก็ให้มาเลือกที่คอลัมน์ D9 ที่นี่นะคะ เลือกที่คอลัมน์ D9 นะคะจะมี list รายการอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยปล่อยให้เป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ ข้อมูลก็จะโชว์ รายการทั้งหมดนะคะ แบบนี้ นะคะ รายการนี้ก็ได้มาจากชีตคำนวณที่นี่นะคะ มันก็จะมาโชว์รายละเอียดที่นี่ ทีนี้ถ้าเราจะเลือกเป็นประเภทนั้นๆนะคะ พิมพ์ออกมาแยกเป็นประเภทประเภทเอาไว้แนบในส่วนของการคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีนะคะ เราก็ กับแนบงบการเงินณสิ้นปีงบประมาณนะคะ เราก็มาเลือกกรองที่นี่ อย่างเมื่อกี้ก็จะมีในส่วนของ อาคารเพื่อประโยชน์อื่นใช่ไหมคะ ก็เลือกอาคารเพื่อประโยชน์อื่น เห็นไหมคะ ก็จะกรองให้เฉพาะอาคารเพื่อประโยชน์อื่น มาติ๊กกรองแสดงอีกทีหนึ่งก็ได้ ติ๊กคำว่าว่างออก แล้วก็สั่งพิมพ์ออกมา เมื่อกี้ก็จะมีครุภัณฑ์ การศึกษา DLTV มีอยู่2เครื่อง เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาให้ แบบนี้ ส่วนสท2นะคะ ให้ มากรอก ข้อมูลเองนะคะ ก็คือคัดลอกข้อมูลในส่วนของที่ดินมาใส่ตามช่องต่างๆนะคะ แล้วก็สท3นะคะ ก็ กรณีที่สินทรัพย์ที่มีมูลค่าต่ำกว่า 10,000 บาท หรือว่าสินทรัพย์ที่หมดอายุการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ที่ได้มาก่อนปี 60 ตัวนี้นะคะ มันก็จะมาโชว์ให้ที่นี่ เราก็มาติ๊กเลือก แสดงติ๊กคำว่าว่างออก ก็จะแสดงข้อมูลมาให้เรา เราก็สั่งพิมพ์ไปได้เลยนะคะ การใช้งานไฟล์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ